ผมจะมาแนะนำสินค้าตัวแรกใน สายอนุกรมขุนพลเจนสองสายตัวนั้นคือ สายไฟ ตัวแม่ของระบบไฟ นะฮะในเครื่องเสียงนะฮะหน้าด่านของเราคือด้านหน้าเราเนี่ย คือตัวทำเสียงตัวแรกเลยคือสายไฟเส้นนี้ครับสายไฟเส้นนี้ผมจะเรียกว่า power cord ขุนพลเจน ทู ที่ตั้งใจชูมาอย่างนี้ให้เห็นว่าสายเส้นนี้ให้ตัวได้ ขดลงมาเป็นเส้นเล็กขนาดนี้ สาเหตุสำคัญเนี่ยก็คือการใช้ เทคนิคตัวหนึ่งคือการถักสายเราจะเห็นว่าสายเนี่ยจะถูกถักขึ้นมาสายเส้นนี้คือการถักของสี่เส้นตัวนำเนี่ย เป็นขนาดสี่ square mil สายที่เป็นขนาดสี่ square mil ถือว่าเป็นสาย power cord ที่ใหญ่แล้วนะฮะสี่ square mil เนี่ยถ้าเป็นสายทั่วไปสามแกนทั่วทั่วไปที่เราใช้กันเนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่สักประมาณนิ้วชี้นะฮะ เนี่ยนิ้วชี้เนี่ยนะฮะแล้วมันจะเต็มไปด้วย พี วี ซี แล้วก็น้ำหนักมันก็จะเยอะ การหักงอก็ทำได้ยากนี่คือเหตุผลสำคัญว่า บางคนหลังจากที่ซื้อสายไฟไปใช้จะมีความรู้สึก รำคาญกับการที่ต้องมานั่งจัดสายแล้วมันบิดงอได้ยากมันแข็งกระด้าง ที่แข็งกระด้างทั้งหมดเนี่ยมันมาจาก พี วี ซี ในสายไฟสี่ square mil เป็นน้ำหนัก พี วี ซี เนี่ย ไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวทองแดงเนี่ยมีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ การขนส่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สิ้นเปลืองหักงอก็ไม่ได้ใช้งานก็ลำบาก งั้นจึงเกิดการนำความคิด แล้วก็ได้มีการศึกษาลงไปว่าการถักสายเนี่ยมีข้อดีอะไร การที่เอาขั้วบวกขั้วลบและกาวเนี่ยมาถัก ทอร่วมกันเนี่ยนะฮะเป็นการหักล้างเพราะว่าตอนที่กระแสไฟวิ่งผ่านขั้วบวกเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กไปตลอดสาย แล้วก็ ขั้วลบที่มันวิ่งย้อนกลับเข้ามาเนี่ยนะเราไปหักล้างในเรื่องทิศทางทำให้ สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นภายในสายเนี่ยน้อยลงการกีดขวางโดยสนามแม่เหล็กนะทำให้อิเล็กตรอนสามารถโฟลว์ได้ลื่นไหลกว่า ขณะเดียวกันการเอา ground เนี่ยเอามาพาดไขว้กันไปอย่างนี้เป็นการนำกระแสไฟ ground เนี่ยมา shield กันคลื่น อี เอ็ม ไอ ที่จะเข้ามารบกวนสายแล้วก็การถักสีเนี่ยประโยชน์ที่ได้ก็คือได้พื้นเสียงที่สงัดพอพื้นเสียงที่สงัดขึ้นสิ่งที่เราจะได้คืออะไรนะฮะเราก็จะได้ฟังได้ยินอะไรที่เป็น micro detail อะไรที่มันเป็นพื้นเสียง แล้วก็ระหว่างความดังสุด มันจะค่อยๆเบาคล้อยลงเราได้ยินการเคลื่อนตัวที่มันค่อยๆเบาลงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะแสดงผลมากที่สุดนะคือความกว้างเพราะเนื่องจากว่าพื้นเสียงของเราสะอาดเวทีก็จะกว้างลึก นี่เราเป็นส่วนของการถักสาย การใช้งานจริงๆมันจะมีผลดีในเรื่องของสายที่ให้ตัว นี่ขนาดสายสี่ square mil น้ำหนักสายไม่เกะกะไม่ over นะฮะแล้วก็มีการคาดที่ตรงนี้ให้รู้ว่านี่คือสายขุนพลเป็นตัวแสดงโลโก้ มาถึงเทคนิคสำคัญ ของสายอนุกรมนี้ก็คือการที่เราเลือกใช้หัวคาร์บอนเคฟลาร์ นะฮะแล้วก็แน่นอนครับมันเป็นการชุบโรเดียม แล้วก็อะไหล่ชิ้นนี้ทั้งชิ้นเนี่ยถูกทำ quantum treatment ที่นี่นะฮะแล้วก็เป็นสูตรการทำควอนตัมเฉพาะของ Tombo Audio แล้วก็ทั้งหัวทั้งท้ายก็มีการบอกว่านี่คือของที่ผลิตให้ตามสเปคที่ทาง ผมเนี่ยสั่งไปไม่ว่าจะเป็นสเปคในเรื่องการขัด Surface สเปคในเรื่องของการชุบอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ถูกนำมาใช้ ในขุนพลเจนสองคือการชิลปิดหลายๆคนที่ประกอบสายไฟก็ยังไม่เคยคิดถึงลงมาในรายละเอียดตรงที่ว่าช่องด้านหลังนี้สายไฟที่เราถูกตัดปอกเนี่ยมันก็จะเปิดรับคลื่นวิทยุ แล้วก็เปิดรับคลื่น อี เอ็ม ไอ ได้เต็มที่งั้นการที่ตรงนี้ถูกปิดมันก็กันคลื่นได้แต่มันมี ช่องว่างที่ตรงนี้ทำให้เกิดคลื่น อี เอ็ม ไอ หรือ อาร์ เอฟ ไอ รั่วเข้าไปและไปกระทบสาย นะฮะ อี เอ็ม ไอ ทำให้พื้นเสียงไม่เงียบสงัดงั้นการเอากระแสไฟชิลนะออกมาที่ข้อต่อนี้ตรงนี้ก็จะมีสายไฟที่พันเอาไว้งั้นกระแสไฟก็จะมาเลี้ยงทำเป็นสนามพลังที่กันไม่ให้คลื่นแม่เหล็กเข้าไปรบกวนข้างใน งั้นสายเส้นนี้จะอยู่ในสภาพหรืออยู่ใกล้หม้อแปลงอะไรก็จะไม่ค่อยมีผลเพราะตัวเขาเอง ป้องกัน อี เอ็ม ไอ ลักษณะของเสียงการใช้สาย นะที่มีขนาด สี่ square mil เราจะได้พละกำลังได้เรี่ยวแรง ในขณะที่ โอ ซี ซี ในนี้ก็จะมีสายเงินที่เป็น โอ ซี ซี เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะทำให้เสียงเนี่ยเปิดโปร่งโล่งสะอาด โดยที่มีเนื้อหนังและก็มีพละกำลัง สายเส้นนี้เป็นความภาคภูมิใจที่นำเสนออย่างยิ่ง สาย Power Chord ถักสี่ ขุนพลเจนสองนะจะจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และก็ขณะนี้จะทำ pre-order อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นเองนะครับ ขอย้ำ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ขอให้ทุกคนเนี่ยสั่งมาเป็น pre-order ซึ่งเราเนี่ยจะรู้จำนวนที่เราจะลงผลิตเป็นล็อก แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะฮะ แล้วก็จะเก็บสะสมจำนวนสั่ง แล้วก็ลงผลิตทีละหนึ่งอาทิตย์ทีละหนึ่งอาทิตย์ แล้วทำการส่งมอบเรียงตามลำดับเข้ามานะ สามารถทักเข้ามาใน Line Official นี้นะฮะ แล้วก็บอกว่าขอสั่งจองสายไฟถักสี่ของขุนพลเจนสอง ทักเข้ามาครับ ฟันธงให้ทุกคนได้รับทราบสายเส้นนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเด็ดขาดเลยครับ